ทำอะไรกันอ่ะ หึ รวยแผลหายแล้วเหรอ ฮะ แผลหายแล้วเหรอลูกหึ นอนกอดกัน ตอนที่จกตากันแล้วรวยๆมีเงินมีทอง ไว้ เบาลูก แผลน้องยังไม่หายดีมีทอง มีเงิน รวยมึงก็ไม่ยอมเขาล็อกดูมัน เบาโว้ย นะเดี๋ยวก็ตีกันนะ เอามา <laughs> อืมอืมอืมกัดเขาอีก อ่ะ <laughs> มันเล่นกันอย่างงี้หนวดถึงหักหมดอ่ะใช่ป่ะ อืม ดูดิเล่นแรงอืม